สวัสดีครับโอ้โหช่วงนี้นะครับหยุดยาวเลยนะฮะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับเพราะว่าเราก็กลัวเรื่องของโควิดเนาะแล้วก็การเดินทางต่างๆมันก็ค่อนข้างอันตรายมากช่วงนี้ก็แบบอยู่บ้านนะครับ play safe safe ไว้ก่อนนะฮะจะได้ไม่เป็นอันตรายด้วยนะครับแต่เราก็ทำเพจท่องเที่ยวไงเราก็แบบเฮ้ยช่วงนี้มันจะทำคอนเทนต์ยังไงวะให้มันรู้สึกว่ามันก็ยังเนื้อหาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราก็มาแนะนำตัวเองดีกว่าเพราะว่าจริงๆทำคลิปมาเกือบร้อยคลิปแล้วนะยังไม่มีคลิปไหนเลยที่แนะนำว่าตัวเองเป็นใครชื่ออะไรทำอะไรถ่ายรูปอะไรยังไงนะฮะก็เลยคิดเป็นคลิปที่แบบ all about me ละกันคือทำความรู้จักเกี่ยวกับเซมเที่ยวสุดตัวนะครับจริงๆก็ไม่ค่อยแบบชอบทำคลิปอะไรที่แบบมองกล้องอย่างเงี้ยคนที่เขาดูช่องเราคงไม่ได้แบบมานั่งดูอะไรเพราะเราก็ไม่ได้เป็นดาราไม่ได้หล่ออะไรหรืออาจจะหล่อก็ได้ จุดเริ่มต้นในการทำเพจนะครับของเราโอ้โหย้อนไปประมาณสักน่าจะเจ็ด หก เจ็ดปีที่แล้วอืมไม่ถึงวะ ยังไงของกูเนี่ยสามสี่ กินอะไรไหมวะ ปักไหมเหรอ จริงเหรอ กูระแวงเลยคราวนี้จุดเริ่มต้นของเพจนะครับย้อนไปประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะที่ผมแบบปกติผมก็เป็นแฟนกับมิ้นท์อยู่แล้วนะและคราวนี้กลุ่มของเพื่อนมิ้นท์เนี่ยก็เป็นคนที่แบบชอบเที่ยวมากนะครับจำได้ว่าทริปแรกที่เราไปคือลาลามูก้านะครับสไตล์แบบ camping camping อ่ะธีมเราก็เลยแบบพยายามแต่งตัวให้แบบเป็นชนเผ่าอินเดียแดงอะไรแบบให้มันดูเยอะๆเข้าไว้นะผมทีแรกก็เจอเพื่อนๆแล้วแบบโอ้โหตกใจเลยนะว่าเฮ้ยทำไมมันเยอะกันขนาดนี้วะคือมันแบบแต่งชุดอะไรกันมาแบบโอ้โหคนธรรมดาเขาไม่เป็นกันอย่างนี้ครับไอ้พวกนี้มันแบบมันโอ้โหจัดเต็มมากๆค่า prop แม่งแพงกว่าค่าที่พักอีกส่วนตัวเราเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบชอบการถ่ายวีดีโอถ่ายภาพมีความสนใจทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำงานทางด้านนี้ด้วยนะฮะผมก็จะทำงานทางด้านพวก production นะครับพวกสายวีดีโอถ่ายสินค้าถ่าย presentation นะครับถ่าย wedding อะไรเงี้ยมันก็เป็นงานอาชีพหลักของผมอยู่แล้วนะครับผมก็เลยแบบคิดว่าเฮ้ยเวลาที่เราไปเที่ยวต่างเราลองมารีวิวกันไหมเราลองมาถ่ายวีดีโอถ่ายภาพนิ่งกันไหมอะไรเงี้ยเพราะผมก็เป็นคนที่ชอบถ่ายวีดีโอเพื่อนๆก็เป็นคนที่ชอบเที่ยวเพราะฉะนั้นมันก็เลยมา match กันนั่นแหละก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเที่ยวสุดตัวครับมาถึงคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะที่สุดเลยนะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะใช้กล้องอะไรนะครับใช้เลนส์อะไรในการถ่ายวีดีโอถ่ายภาพของเรานะครับผมบอกเลยว่าผมใช้กล้องค่อนข้างหลายตัวนะครับเมื่อก่อนนะครับผมจะใช้กล้อง Sony นะครับ เอ หกพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ก็เอาออกไปต่างประเทศคือมันเล็กแล้วมันก็พกพาง่ายใส่ สิบแปด ร้อยห้า ตัวเดียวอย่างเงี้ยอยู่เลยเวลาไปเที่ยวต่างประเทศไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเลนส์นะครับแล้วก็ซูมได้กว้างได้สบายมากๆเลยพอใช้มาสักพักหนึ่งก็อาจจะแบบเอออยากลองขยับมาเป็น full frame อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปถอยนะฮะ เอ เจ็ด สาม นะครับ เอ เจ็ด สาม เองของ Sony เหมือนเดิมนะครับ เป็น full frame นะครับที่คุ้มค่ามากนะครับ ถ่ายภาพนิ่งก็ได้ ถ่ายวีดีโอก็สวย ก็จะมีช่วงหนึ่งนะครับที่ผมเที่ยวเนี่ยก็จะใช้ เอ เซเว่น สาม นะครับ ก็จะมีทริปที่ไปภูเก็ตนะครับ ก็จะมีทริปที่ไปจังหวัดน่าน พวกนี้ก็คือใช้ เอ เซเว่น สาม หมดเลยนะครับ ถ่ายวีดีโอได้ ถ่ายภาพก็สวยมากครับ จากนั้นนะครับผมก็จะขยับมาซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นกล้องที่กำลังใช้ถ่ายอยู่ก็คือเป็น Sony เอ เซเว่น เอส สาม นะครับ นี่คือใช้ Sony ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบสปงสปอนเซอร์อะไรเขาเลยนะครับ ถ้า Sony ดูอยู่ก็ส่งจดหมงจดหมายอะไรมาก็ได้นะครับ ที่ผมใช้ เอ เซเว่น เอส สาม เนี่ยคือมันเป็นตัวที่ถ่ายวีดีโอได้ดีมากๆนะครับ และประกอบกับว่าผมก็สามารถเอากล้องตัวนี้ไปใช้ในงาน production ของผมได้นะครับ ว่างๆจากงานเสร็จเราก็มาถ่าย vlog เล่นอะไรเงี้ยเออใช้แล้วคุ้มค่ามากๆ แต่มันก็อาจจะไม่เหมาะกับคนที่แบบเพิ่งมาเริ่ม vlog ท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงนะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ จริงๆผมก็อยากจะรีวิวกล้องตัวนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมว่ามันคนที่สนใจน่าจะน้อย ไม่ได้เจาะลึกแล้วกัน แล้วว่ากล้องตัวนี้มันดียังไง แต่บอกได้เลยว่ามันดีมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของเลนส์นะครับ เลนส์เนี่ยผมซื้อมาตอนนี้มีอยู่แค่ สาม ตัวเท่านั้นเองที่ใช้นะครับ ก็จะมี Sony นะครับ ยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด จี นะครับ ตัวนี้นะฮะก็ตัวเล็กๆแค่นี้เองแล้วพกพาสะดวกนะครับ แล้วก็ข้อดีของ ยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ยคือมันถ่ายแบบลักษณะเหมือนกับว่า คือมันถ่ายภาพนิ่งได้ดีมากๆ ตรงที่ว่าผู้หญิงทุกคนนะบอกเลยนะครับ ถ่ายยังไงก็ได้ให้ขาเขายาวไว้นั่นแหละคือมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วและ ยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับถ้าถ่ายเป็นแนวตั้งเนี่ยส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะยืดๆครับมันทำให้ขาเนี่ยมันดูยืดๆอะถ้าสมมุติว่าเอาขาของคนเนี่ยนะไปไว้ด้านล่างนะครับหรือว่าไว้ตรงหัวมุมนะครับของรูปภาพอ่ะมันก็จะทำให้ยืดขึ้นนะครับทำให้ดูขาแบบยาวขึ้นนะครับคือถ่ายมาส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะชอบนะครับแล้วมันก็ถ่าย vlog ตัวเองได้ด้วยนะฮะถ่ายวิดีโอแบบกว้างๆแล้วเห็นตัวเองอย่างเงี้ยเออมองรู้สึกว่าเออมันก็มันก็กว้างดีแล้วก็ละลายหลังด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ามากนะครับ ยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด และตัวที่สองนะครับก็คือตัวที่ผมกำลังถ่ายอยู่นะครับผมซื้อมาเป็นซัมยังนะครับ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับก็จะมีระยะแคบขึ้นมาหน่อยตรงนี้มันก็จะได้อารมณ์ของแบบ emotional นิดนึงนะครับเวลาที่เราถ่ายเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยระยะประมาณอย่างเงี้ยครับมันก็จะเข้าใกล้กล้องนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาไปถ่ายตามงานต่างๆที่แบบเข้าใกล้มากไม่ได้เราก็เป็นเป็นระยะที่กำลังกำลังพอเหมาะเลยผมว่ามันเป็นระยะที่ทุกคนต้องมีเลยนะครับแต่ว่าที่ไม่ได้ซื้อ Sony เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงกว่าซัมยังเยอะแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยซัมยังไปดูมามันก็ใช้ได้นี่นาอะไรเงี้ยเออเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ใช้ซัมยังก็ได้ราคาถูกด้วยนะฮะเลนส์ก็คุณภาพดีด้วยครับต่อไปนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นอันนี้ผมไปใช้ Sony เหมือนกันนะครับเป็น เก้าสิบ เอฟ สองจุดแปด Macro นะครับ Macro ก็คือมันถ่ายแบบ เจาะเจาะลึกได้อะไรเงี้ยผมเอามาถ่ายพวกแหวนแต่งงานผมเอามาถ่ายเกี่ยวกับพวก production อะไรที่ต้องการเน้นการเจาะอะไรเงี้ยเออซึ่งมันก็สามารถทำได้ดีเลยแล้วก็สามารถถ่ายภาพแบบไกลๆได้อะไรเงี้ยเวลาไปเที่ยวๆให้เพื่อนไปอยู่ไกลๆแล้วเราก็ถ่ายภาพถ่ายวีดีโอหลักๆผมก็เลยใช้ประมาณสามตัวนี้แหละก็ค่อนข้างจะครบช่วงแล้วคิดว่าเลนส์ต่อไปที่จะอยากจะถอยมาก็น่าจะเป็นพวกเลนส์ซูมและเช่นแบบเอ่อสิบแปด ร้อยห้าหรืออะไรเงี้ยที่แบบซูมได้เยอะๆเผื่อเอาเวลาไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไปไหนที่แบบไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆเงี้ยเพราะว่าผมเอาไปสามตัวนี้นี่คือแบบเปลี่ยนเลนเข้าเปลี่ยนเลนออกอะไรเงี้ยมันก็น่ารำคาญนิดนึงเหมือนกันสำหรับการเลือกเลนเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าเอาเลนกว้างมาก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเราคือกว้างมาเนี่ยบางทีเราถ่ายปุ๊บแล้วค่อยไป crop เอาเนาะก็จะได้แคบๆก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเราเอาเลนแคบแล้วเนี่ยมัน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 เอามันจะมาถ่ายกว้างๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้อย่างเงี้ยยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับมันก็เลยเป็นตัวแรกเลยนะครับที่ผมซื้อมานะครับซื้อมาก่อนที่กล้อง เอ เซเว่น เอส สาม เนี่ยจะมาด้วยซ้ำนะครับแต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเวลาที่เราถ่ายคนที่ขายาวอยู่แล้วนะมันจะยืดแบบโอ้โหมันยืดแบบรู้สึกว่ามันมันคนจะดูว่ามันหลอกมากเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้แบบแปลกๆอะไรเงี้ยเออเพื่อนผมคนนี้นะครับปิ้งขึ้นมาโอ้โหนี่นะครับคือถ้าเราเอาเลนส์ไปถ่ายผิดเลนส์นะครับชีวิตเปลี่ยนทันทีนะครับคือเราก็ต้องใช้เลนส์ที่แบบระยะแบบยาวๆหน่อยนะครับมีกว้างๆนิดนึงคือไม่รู้สิมันอาจจะออกมาแบบ มันยังไงอะดีก็ได้ปะแต่ว่าเขาไม่ชอบอะเขาก็ชอบแบบขายาวๆมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเลือกเลนส์ต่างๆก็อันนี้ก็เผื่อเป็นเกร็ดในการเลือกใช้เลนส์นะครับโดรนที่ใช้นะครับก็จะเป็นของ ดี เจ ไอ Mavic Air นะครับก็จะเป็นรุ่นแรกด้วยซ้ำนะครับเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะฮะถ่ายภาพได้นะครับถ่ายวีดีโอก็สวยครับ สี่ เค ด้วยคำถามที่สองนะครับก็คือโปรแกรมในการแต่งรูปนั่นคืออะไรนะครับอันนี้ผมปกติก็ใช้ตามทั่วๆไปเลยนะครับเราถ่ายมาเป็น raw file จากนั้นเราเข้าโปรแกรม Lightroom นะครับเราก็ปรับแต่งแสงสีต่างๆไม่ได้มี preset อะไรเป็นแบบประจำนะครับเราก็นั่งทำอะไรของเราไปคิดว่ามันประมาณนี้แหละสวยอะไรเงี้ยเออเราก็ทำออกมานะครับสำหรับตัวโปรแกรมวิดีโอนะครับที่แต่งสีก็คือจะใช้ Adobe Premiere Pro นะครับเราก็จะแต่งสีอะไรต่างๆในโปรแกรมได้นะครับแล้วก็ถ้าแบบขยันขยันหน่อยเงี้ยเราก็จะไปแต่งสีใน DaVinci นะครับก็จะเป็นโปรแกรมแบบตัดต่ออีกรูปแบบนึงอะแต่ว่าเขาจะเน้นเรื่องของการทำสีโดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยกิมมิคของเที่ยวสุดตัวก็จะ มันก็มีอยู่นะก็คือเป็นสไตล์การตัดต่อวิดีโอนะครับที่เราจะแบบ เอ่อไม่รู้ดิมันก็เป็นไอเดียของเราเวลาที่เราไปปกติเราไปเนี่ยก็จะด้นสดนะเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะต้องยังไงยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะไปถ่าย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 เก็บไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยมาตัดต่ออะไรเงี้ยเออถ้าสังเกตให้ดีบางบางจังหวะเนี่ยผมก็พยายามจะใส่พวก transition ใส่ลูกเล่นต่างๆให้มันดูแบบน่าสนใจเอฟเฟกต์ต่างๆที่ทำให้ดูแบบเออมันมันดูไม่น่าเบื่อดีอะไรเงี้ยไม่งั้นมันแบบในคลิปเราก็จะถ่ายตัวเองเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคนเขาก็ไม่ได้อยากมาดูหน้าเรานะมันก็อยากดูการท่องเที่ยวอยากดูความรู้อยากเออดูภาพสวยๆงามๆอะไรเงี้ยเราก็ ถ่ายทางส่วนนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเออให้มันตื่นเต้นให้มันดูมีความน่าสนใจฟังเพลงเพราะๆอะไรเงี้ยอะไรก็เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าอืมคนดูอาจจะชอบนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองทำตรงประมาณนี้ครับคือคลิปทุกคลิปผมจะเป็นคนที่แบบตั้งใจทำมากเลยนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ทำงานด้าน production ด้วยเนาะเวลาที่เราไปอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะผมอาจจะต้องแบบจับกล้องตลอดเลยเพราะว่าต้องถ่ายวีดีโอด้วยนะครับถ่ายภาพนิ่งด้วยประสานงานกับทางโรงแรมนะครับกลับเอามาเอามาตัดต่อเองนะครับใส่เสียงเองนะครับมีการย้อมสีเองนะครับแล้วก็มีพากย์เสียงลงไปด้วยโอ้โหกว่าจะได้ออกมาคลิปหนึ่งคือแบบอาทิตย์หนึ่งคลิปหนึ่งก็ ก็ก็สุดแล้วสุดแล้วส้นตีนขวิดแล้วเป้าหมายในการทำเพจของผมนะครับก็ อืมเงินอ่ะ ก็ใช่ คือเงินก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าแบบเราอยากให้คนดูเขามีความสุขมากกว่ามีคนมาแบบคอมเมนต์นะว่าเอ้ยเออสนุกจังเลยนะครับเออภาพสวยจังเลยตัดต่อดีจังเลยเวลาฟังแล้วแบบเออชอบอะเวลาแบบรู้สึกว่าทำให้เขามีความสุขได้อะเออเวลาดูแล้วแบบถ้าเขามีความสุขเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในการทำคลิปนั้นได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ซีเรียสนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ตังค์ด้วยนะฮะกำลังใจต่างๆนี้มันจะส่งมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณที่ทุกคนที่แบบคอยแบบ support กันนะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับคลิปแนะนำตัวเองเนาะแล้วก็ทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นนิดนึงนะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับ production นะครับเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเราก็สามารถมาคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมเซมเที่ยวสุดตัวด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนที่